เอาครับสวัสดีครับโอ้ อู้ เปิดคลิป แบบโหดๆโอ้อยู่กับเจ้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ครับแม่ ตามหาหน้างานโหดๆเจอ เอา เออ เหมาอยู่นี่ แปดพัน มีมังคู่ครับมังคู่กกดู กกดูสี่ต้นนะพี่น้อง กับกบกม่วงเอาออกไปแน่กับสองต้นแล้วนะครับกกบูดูประมาณต้นไม้ประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับ เอา จิ้มนะครับ ต้นดูนี่เหนียว โอ้ อือ แม่สุดจัด โอ้ แม่นี่รถไถเรมาโกครับ อืม เออ เออ โหดได้ใจค่ะนี่ โอ้ โอ้ โอ้ลงง่ายเหลือเกิน กินยังซุ่มๆกันพี่น้อง อืม ใบมีดข้างขวาหน่อยเอ็นนะครับ เอ็นเบิดใบแต่ว่าเอ็นครับแต่ว่าผานเอ็นเอา ไม่ออกไปได้ใจ อืม ปาดลากก่อนครับ โอ้รมนิดๆครับโซนนี้ เอาลงยังไง โอ้ เอาสูตรนี้เลยครับ เออ เอา เอามึง โอ้โห โอ้ย เรียบร้อย นาอยากลมนิดนึง อือ โอ้ น่ะเอียงแล้ว นาลอกครับ ต่ำมาก เอา ลมครับลม เอ้ย ออกได้ไหม โอ้ยหายสองหรือหายหนึ่งหายหนึ่งครับ ลุยลม โอ้ ไปได้เฉย เป็นนาลอกนะครับอยู่นี่อืม เอ้ย โอ้มีน้ำอยู่ดิโอ้สมพอมันลมมีน้องกูละ น้ำเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ โอ้ไปไปลวงมาได้ครับ ตามเลยห้อยดินที่ดันไว้นี่ครับ บอกเขาสั่นจบข่าว เป็นนาลอกครับ หน้าแบบนี้นี่ หล่มทั้งปีไหมนี่หน้าแบบนี้ อือ อืม อือขึ้นได้ไหม ได้เฉยครับ ครับสวัสดีครับ เอา ไปต่อครับไปต่อ ลมลมครับลมลม ลมลมครับโอ้ อือ อย่าหน้าดิน ลมเป็นลมพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ล่องหน้าดินนี่ไปบ่ได้พี่น้อง ลมแห้ง เป็นนาลอกครับ ไล่ใหม่ สะทั้งเทิงมาใส่ อือ อันกับไปอาจารย์เอา